ทำไม เอาจุ๊บจุ๊บหรอ ฮิปโปก็เอาจุ๊บจุ๊บเอามา ใช่ไหม ทำไมอ่ะจุ๊บไม่ได้หรอ ทำไม ทำไมอ่ะ เพลลี่จุ๊บได้ไหม ดูเพลลี่สบายจังโอ้พลังโอ้ โอ้ชัว ชักแหละ นันชีอ๋อ สบายจัง โอ้โอ้โอ้ฮิปโปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ boxing ไม่ได้ เจ็บอยู่ ทงเซ็งเจ็บอยู่ แพลลี่ก็เจ็บอยู่ วันนี้ทำไม่ได้ วันนี้ฆ่าแพลลี่ไม่ได้เอาโอ้โอ้เลีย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  ชบายเหรอ นี่ก็ชบายเหรอ แพลลี่